ลุงตกใจหมดเลย ทำไมจากน้ำกลายเป็นฝน นี่จักรวาลมันงงเอง หรือมันกำลังทดลองอะไรอยู่เนี่ย
มันไม่ได้งงหรอกเหน่ง นี่คือฝนของสัจจะ เมื่อโลกเริ่มเย็นลง สิ่งที่หลงมันจะเริ่มหลุดออก
ลุง นั่นหน้าใครอีกล่ะ ทำไมฝนถึงมีหน้า
นั่นคือพระสรณังกรพุทธเจ้า พระองค์เกิดขึ้นในยุคที่สิ่งมีชีวิตเริ่มหลง ไม่รู้จะหาที่พึ่งที่ไหน ใครๆก็วิ่งหาฟ้า แต่พระองค์สอนว่าสัจจะเท่านั้นที่ไม่เปลี่ยน จึงเป็นที่พึ่งได้จริง
ลุง แปลว่า เราห้ามพึ่งฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ไม่ได้ห้ามเหน่งแต่จะให้ฟ้ามาช่วยทุกอย่าง มันก็เกินไป โลกมันเริ่มตั้งหลักได้ด้วยสัจจะ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่พร ไม่ใช่การหวังลอย
สัจจะแบบไหนลุง
ๆ ง่ายๆเลย ฝนตกก็ต้องยอมเปียก ทำผิดก็ต้องยอมรับ ไม่รู้ก็ต้องยอมเรียน
โอ้ยโยย นี่คือสัจจะแบบหมาจิบะสินะลุง
เออ มันสอนเร็วดีด้วย พระสรณังกรทำให้จักรวาลรู้ว่า สิ่งที่ไม่จริง อยู่ไม่นาน แต่สิ่งที่จริงจะอยู่แม้ในกับเพลิง
ผมเข้าใจแล้วลุง บางทีเราไม่ได้ต้องการที่พึ่ง แต่เราต้องการความจริงมากกว่า